สวัสดีครับ วันนี้รายการเปิดโลกคณานันต์จะมาเล่าเรื่องอุปทานขันธ์ ที่เป็นตัวนำพาไปสู่อุปทานกิเลสนิพพาน อุปทานกิเลสเลสนิพพาน หรืออุปทิเลสนิพพานนะครับ อุปทานขันธ์เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองนอกเหนือจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญา วิญญาณ แล้วก็สังขาร อาจจะเรียงผิดนะครับ บางคำใช้ความจำเอาก็ไม่ได้เรียงตามตำรา ก็มีห้าขันธ์ดังนี้ แต่ว่าคนที่สำเร็จความใคร่ไม่โดยใช้มือแล้วผิดพลาดไปแล้วเนี่ย มักจะต้องตกนรกหรือถ้าทำกรรมหนักก็จะทำกรรมก็จะมักจะตกนรกนะครับ ก็จะมีทางแก้โดยการประกอบอาชีพสุจริตหรือทำอะไรที่เรียกว่าที่เราชอบในความหลงใหลในอาชีพ เรียกว่าเราเรียกว่าอริยสัจประกอบด้วยมรรคมีองค์แปด มรรคก็คือการประกอบอาชีพต้องทำในสิ่งที่ชอบครับ ต้องทำในสิ่งที่ชอบ อะไรที่เราชอบไม่จำเป็นต้องเป็น ต้องต้องเป็นสิ่งที่ต้องต้องเป็นอาชีพหรืออะไรก็ได้ครับ ทำในสิ่งที่ชอบทำเป็นกิจวัตร แต่ต้องทำในระยะเวลายาวนานสักประมาณ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เหมือนกับอาชีพทหารนะครับ ที่ต้องเป็น ยี่สิบห้า ปีถึงจะได้รับบำนาญ อุปอุปทิอุปทานกิเลสและนิพพานเป็นนิพพานที่เราใช้ชีวิตนิรันดร์ในการการประกอบอาชีพอย่างนั้นเป็นความอุปทานครับ เป็นสิ่งที่สมมุติ มันไม่จริง มันไม่มีความจริงอะไรหรอกครับ มันมันเป็นความเป็นอยู่อย่างเช่นนั้นไปชั่วไปตลอด เราอยู่ในภาวะนั้นไปไปตลอด ไม่มีที่สิ้นสุด โลกละโลกที่ในอุปทานกิเลสก็เป็นโลกเดิมๆ ไม่มีการสร้าง ไม่มีการ ไม่มีความเจริญอะไรขึ้นมามากกว่าเดิม ก็จะวนก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นไปตลอด บ้านเราก็จะคงที่ไม่เสื่อมไม่สลาย บ้านเมืองก็จะคงที่ไม่เสื่อมไม่สลาย ผู้คนก็จะอยู่กันอย่างนั้นน่ะ เป็นอมตะ อุปทานกิเลสและนิพพานสร้างจากอุปทานขันธ์นะครับ อุปทานขันธ์ต้องหมั่นในทำหน้าที่การงาน ต้องรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆมากมาย แล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบ เขาเรียกว่า passion พระเยซูคริสต์ตรัสว่า passion นี่แหละเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเป็นชีวิตนิรันดร์ ก็มีอุปก็เราต้องสร้างอุปทานขันธ์ขึ้นมาเอง นอกจากขันธ์ห้า ถ้าใครไม่มี passion หรือการทำฝักใฝ่ในสิ่งที่ตนชอบ การงานในกิจวัตรหรือสิ่งที่ตนชอบ ถ้าขาด passion แล้ว เมื่อตายแล้วไม่ดับก็นรกนะครับ <laughs> ถ้าทำกรรมหนักก็ดวงจิตก็จะตกนรก ถ้า ถ้าไม่ทำกรรมอะไรเลยก็จะดับไป กรรมก็เกิดกรรมโดยมากก็จะเกิดจากหนี้สินนะครับ ถ้าถ้ามีหนี้สินไม่มีกรรมก็จะต้องไปเกิดอีก แต่ถ้ามีกรรมทำชั่วก็จะตกนรก ล่วงลงไปชดใช้กรรมในนรก ถ้ามี passion เราจะรอดจากสิ่งเหล่านี้ ทุก ความบาปความหนี้สินความชั่วต่างๆหมดไปโดยพันด้วยอริยสัจครับ ด้วยมรรคการประกอบอาชีพการงานทำในสิ่งที่ชอบ เกิดอุปทานขันธ์แล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น สบายแล้วครับ แต่อุปทานขันธ์ไม่มีในอรูปภพกับสุทธาวาสภูมิ สุทธาวาสภูมิเป็นโลกในความเป็นจริง อรูปภพเป็นสวรรค์ครับ จะไม่มีอุปทานขันธ์ อรูปภพคือคนที่สมรสแล้วตั้งแต่แรกโดยที่ไม่สำเร็จความใคร่ก็จะเข้าอรูปภพ เป็นนิรันดร์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นโลกแห่งความเป็นจริง สุทธาวาสก็คือโลกในโลกเรานี่แหละ ตามที่กล่าวใน คลิปที่แล้วใน episode สิบห้า นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้รายการเปิดโลกกับคณานันต์ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ